สวัสดีครับ ช่องท่อนทีวี สิพามาเบิ่งเจาะน้ำบาดาลไฮ่ใหม่ เจาะแล้ว เริ่มแล้ว ว้าว มันบ่แม่นแนวเข้าเบิ่งใกล้ๆ เด้อเนี่ย มันควน มันไงเทปนี้เอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวต่อ
มีข่าวดีมาฝาก เปิดผลิตภัณฑ์ใหม่ ด้วยยาสีฟันสมุนไพรอัญจัน ยาสีฟันสมุนไพรอัญจัน สูตรสมุนไพรแท้ ซอยฟันขาวสะอาด ลมหายใจหอมสดชื่น ช่วยลดกลิ่นปาก ใช้นิดเดียวปากสะอาด ผลิตโดยบริษัทวัตถุทอนจำกัด เลขที่จดแจ้ง 13-1-64000-12223 จัดจำหน่ายโดยห้างหุ้นส่วนจำกัดวิทยุเมืองเก่า โทรศัพท์ 064-254-4583
ปลูกกล้วย เปลี่ยนเหล็กที่สอง เหล็กที่สอง แม่นอยู่ ฮะ มาฟ้องใส่ตากันแล้ว เปิดลมมันดัน
โอ้ ผู้ใดน้อนั่นน้อ
ผมทิดสี ทิดมี ทิดมา
ไปหยัง ไปหยัง สิไปหยังทั้งสามคนน่ะ
สิไปซื้อสบู่
สบู่หยังครับ
สบู่สมุนไพรอัญจันทร์ เป็นสบู่สมุนไพรที่มีส่วนผสมของบักขาม ขมิ้น ใช่ดีตั๊ว เป็นสบู่หน้าใสอาบสะอาดเด้อ
สบู่หยังเกาะ
สบู่สมุนไพรอัญจันทร์ นี่ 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 เบอร์โทร
ใส่
0642544583 หรือมาซื้อสถานีวิทยุเมืองเก่าเกษตรสมบูรณ์ก็ได้ เอ้า ไป
ข้อยไปนำนะ
ไป ไปเซ็นจักสองโหล